โอ้เจ้านก ยุงทอง ลำพองแผ่นหาง
เห็นไหม เห็นเสียงมันเสียงมันต่ำกว่าพ่ออีกเสียงมันไม่ดังเลย
เบื่อหน้าแล้วอยู่กันต่อบ้างเด็กโอ้ยอ่ะ
หู เราฟัง มันร้องดังกอกกระโต้งหงนะมันร้องกอกกอกกระโต้งหงเอิงเออเอิงเอย อยู่ในดงมะละกอ
ไอ้นกยุงทองลำพองแม่นางไอ้นกยุงทองลำพองแม่นางหูเราฟังมาลองดังก็ออกก็ต้ององลองดังก็ออกก็ต้ององ ไอ้ดงมะละกอ ไอ้นกยุงทองลำพองแม่นางไอ้นกยุงทองลำพองแม่นางหูเราฟังมาลองดัง
ร้องดังกอกกระต้องหง
มาลองดังก็ออกก็ต้ององ ไอ้ดงมะละกอ
สวัสดีหญิงชายที่เรียงรายหน้าเวทีทั้งคุณลุงคุณพี่ทั้งฟันดีฟันหล่อ
เอ้าแล้วไปว่าได้ไงเล่า
ต้องมีเข้าคนละผมชื่อในต่อคุณพ่อท่านตั้งแต่ดั้งเดิมมาผมเกิดที่อยุธยาแล้วย้ายมากทม ผมเป็นลำตัดวัยรุ่นขอเรียนคุณให้ทราบไว้ร่างกายสูงใหญ่ยังกำไม้คำทอ ถึงสูงใหญ่ก็ได้ส่วนอ้วนท้วนกำลังดีหุ่นทรมานใจจิกกีต้องแบบนี้ละหนอ
เนี่ยเหรอ
ใครเห็นใครรักร้องทักกันทั่วไปไอ้นี่มันคนหรือควายตัวใหญ่จริงพ่อ
จริงจริงเรื่องนี้จริง
ถึงผมจะอ้วนก็ระหงจมูกมันสรพงษ์ชาตรี เขาเรียกจมูกราชสีห์มันเซ็กซี่สุดหล่อความหล่อมีปัญหาเมื่อกี้คุณป้าเขามาทัก
เขาว่าไง
ว่าเวลาเองรำงี้น่ารักนิ้วยังกระฝักสตอ
เออ คล้ายๆมันไม่อ่อนเลย
รูปร่างผมแปลกเหมือนแขกยามอย่าพึงครามนึกเสียวดำจนเขียวเป็นพระอินทร์สีดินหม้อดูตำราโง่เฮงมันตรงเพ่งเลยคุณมันดำดีมีสกุลเขาเรียกว่าหุ่นรมต
รมต
รมต
รัฐมนตรี
ใช่แล้วรมตหรือเอารสพดีไหม มันดำดีมีสกุลเขาเรียกว่าหุ่นรมต
อ๋อ
ผมเคยไปต่างประเทศทั้งคูเวตซูดานกูเคยไปอยู่ซาอุตั้งนานไปทำงานฝังท่อ อยู่ซาอุอากาศร้อนไปพักผ่อนที่อเมริกาผมอยู่รัฐเนวาดาแล้วย้ายมาอาแคนซอทำสวนส้มที่แคลิฟอร์เนียฝรั่งมันเชียร์ชักชวนให้ผมมีหน้าที่เฝ้าสวนเอาลูกกระพวนผูกคอ
โอ้เป็นคนเฝ้าสวน
ใช่แล้ว
โอ้ยก็ดีแล้วเป็นก็ให้เกียรติเรา
ดีไหมกลับมาเป็นเศรษฐีมั่งมีในเมืองไทยรถยนต์ผมเลิกใช้จะไปไหนต้องขึ้นหอ
ดีดี เออมันต้องงั้น
ความรวย
ดีกว่าหวังเตะอีกเว้ย
ดีกว่าแต่คืนนี้เจ็บใจผมไม่ได้เอาหอมาผมไม่ไปส่งเมียที่อเมริกากูเลยมาสามล้อ
ได้มา
ปั่นกันขาโกงเลย
พูดถึงลำตัดไม่จัดเจนมึงหัดเล่นไม่เท่าไรแต่อาศัยร่างใหญ่ถ้าเปรียบเป็นไก่ก็ตัวพ่ออย่างแม่อุ่นเรือนฝ่ายหญิงผมว่าจริงๆเธอก็แย่
พอเสร็จ
แหมมึงนี่ตาตรงกับข้ามกับพ่อเลยนะ
เหรอ
<laughs> พ่อชอบมองสาวๆมึงเสือกมองคนแก่
แหมมันไม่มีใครผอมเอาเธอสักคนละกันผอมไม่ผอมเปล่าดูแต่ผมงอกขาวโพลนเลยว่ะ
ไม่เหมือนแม่งนี่แม่งยอมแสดงเนี่ย
อ้าวแม่น้ำฝรั่งเว้ย
โอ้แม่เป็นฝรั่งเหรอ
แมมยังแม่อุ่นเรือน เดี๋ยวน่าดู
ใครเอาเมียกูมาว่าวะ
ผมว่าจริงๆเธอก็แย่เพราะอุ่นเรือนน้ำมันผอมแงแก่ประเดี๋ยวก็แงประเดี๋ยวก็งอหรือเธอคิดต่อสู้บอกให้รู้เธอตาหวานฉันจะใช้เพลงมวยโบราณว่าหนุมานโหมต่อ
ทองลำโพงแผ่นหาง นกยุงทองลำโพงแผ่นหาง หูเราฟังร้องดังเกาะก็ต้องหงร้องเกาะเกาะก็ต้องหงเอิงเอิง อยู่ในดงมะละกอ นกยุงทองลำโพงแผ่นหาง นกยุงทองลำโพงแผ่นหางหูเราฟังร้องดังเกาะก็ต้องหงร้องเกาะเกาะต้องหงเอิงเอิง ในดงมะละกอ